การขนส่งทางอากาศด้วยที่ประเทศเราเนี่ยให้ความสำคัญแล้วก็ผลักดันนะครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยมันจะเป็นในเรื่องของการเพิ่มศักยภาพสนามบินของประเทศไทยเรานะครับ โดยเน้นย้ำนะครับเป็นการเพิ่ม ศักยภาพ 3 สนามบินของประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางประตูอาเซียนนั่นเองครับ โดยท่าอากาศยานเนี่ยถือว่าเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญนะครับของการขนส่งทางอากาศ รัฐบาลก็จึงมีเป้าหมายที่จะทำให้ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์กลางการคมนาคมของอาเซียน โดยเฉพาะทางอากาศเนี่ย ทำให้เรามีการมุ่งมั่นพัฒนาระบบการคมนาคมทางอากาศเป็นอีกหนึ่งช่องทางอีกถึงทางเลือกด้วยนะครับ เพื่อที่จะรองรับและก็ส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจของภูมิภาคต่างๆ ทั่วประเทศไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านการท่องเที่ยวการขนส่งนะครับ นี่เป็นการช่วยเพิ่มศักยภาพการแข่งขันของประเทศด้วย ทางรัฐบาลจึงได้มีการดำเนินการปรับปรุงนะครับ แล้วก็ขยายพื้นที่การใช้งานของสนามบินนานาชาติ รวม 3 แห่งครับ ก็คือสนามบินสุวรรณภูมิ สนามบินดอนเมือง สนามบินอู่ตะเภา แล้วก็ยังมีสนามบินต่างๆนะครับในภูมิภาคด้วยนะครับ เริ่มต้นที่สนามบินสุวรรณภูมิก็มีการขยาย พื้นที่นะครับท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ยเพื่อเป็นการแก้ปัญหาลดความแออัดลงนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะให้เป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาคอาเซียนนะครับ โดยเริ่มต้นจากการก่อสร้างอาคารเทียบเครื่องบินนะครับ หลังรองที่1นะครับ แล้วก็มีหลุมจอดเครื่องบินประชิดอาคารเพิ่มอีก 28 หลุม จากเดิมเนี่ย51 หลุมก็เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับ และอย่างไรก็ตามก็จาก Z1 นะครับเป็นอาคารสำหรับการใช้เครื่องบินมาเทียบจอด ซึ่งผู้โดยสารที่เดินทางมากับเครื่องบินต้องนั่งรถไฟฟ้าไร้คนขับ เพื่อเข้าสู่กระบวนการตรวจคนเข้าเมืองที่อาคารผู้โดยสารหลัก รวมไปถึงมีการก่อสร้างรันเวย์ที่ 3 เพิ่มนะครับ ซึ่งจะแล้วเสร็จในปี 2566 นี้นั่นเองนะครับ มีการก่อสร้างส่วนต่อขยายเพิ่มเติมอาคารผู้โดยสารหลักหลังที่ 1 ด้วยนะครับ รองรับผู้โดยสาร 15 ล้านคนต่อปีนะครับ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยถึง 66,000 ตารางเมตร แล้วก็จะเริ่มก่อสร้างในเดือนเมษายน 2565 ที่ผ่านมา แล้วก็จะแล้วเสร็จในเดือนสิงหาคม 2567 นะครับ มีการก่อสร้างส่วนต่อขยายด้านหน้าที่เหนือนะครับ เพื่อเป็นการรองรับผู้โดยสาร 30 ล้านคนต่อปี แล้วก็ขยายให้รองรับเพิ่มอีก 40 ล้านคนต่อปีนะครับ โดยจะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้ถึง 348,000 ตารางเมตร แล้วก็จะเริ่มก่อสร้างในเดือนมกราคม 2566 นะครับ แล้วก็จะแล้วเสร็จในเดือนมิถุนายน 2568 นะครับ มีการก่อสร้างส่วนต่อขยายทางด้านทิศตะวันตกเพิ่มด้วยนะครับ เป็นการรองรับผู้โดยสาร 15 ล้านคนต่อปีนะครับ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้ถึง 66,000 ตารางเมตร ขณะนี้กำลังอยู่ระหว่างรอผลการศึกษาความเป็นไปได้ในการดำเนินโครงการครับ ทั้งนี้เมื่อการก่อสร้างส่วนต่อขยายทางด้าน เหนือด้านตะวันออกตะวันตกแล้วเสร็จก็จะทำให้สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ยสามารถรองรับผู้โดยสารเพิ่มขึ้นเป็นถึง 120 ล้านคนต่อปีเลยนะครับ อันนี้คือสนามบินหลักของประเทศไทยแล้วก็เป็นสนามบินหัวใจที่แบบว่า ประตูสู่อาเซียนพา คนจากต่างประเทศเข้ามามากมายนะครับ อีกสนามบินหนึ่งที่มีความสำคัญไม่แพ้กันก็คือสนามบินดอนเมืองนะครับ ตอนนี้เนี่ยมีการพัฒนาก่อสร้างปรับปรุงนะครับสนามบินดอนเมืองเฟสที่ 3 แล้ว มีเป้าหมายเพื่อรองรับการขยายตัวของผู้โดยสารเที่ยวบินภายในประเทศนะครับ โดยแผนการพัฒนา สนามบินดอนเมืองระยะที่3เนี่ยก็มีทั้งในเรื่องของการสร้างอาคารผู้โดยสารแห่งที่3นะครับก็จะเป็นอาคารหลังใหม่เลยนะครับ มีพื้นที่อาคารรวมจำนวน 166,000 ตารางเมตร เพิ่มจำนวนเคาน์เตอร์เช็คอิน ช่องตรวจค้น จุดตรวจหนังสือเดินทาง รวมไปถึงพื้นที่ใช้สอยก็จะมีโถงพักคอยผู้โดยสารนะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการให้บริการด้วยเทคโนโลยีใหม่ๆ ต่างๆ อีกด้วยนะครับ เป็นการที่จะรองรับผู้โดยสารระหว่างประเทศได้ถึง 18 ล้านคนต่อปี สร้าง ศักยภาพในการเป็นศูนย์กลางการเดินทางของสายการบินต้นทุนต่ำหรือว่า low cost นะครับระหว่างประเทศด้วยนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการสร้างหลุมจอดเครื่องบินเพิ่มอีก 12 หลุมนะครับบริเวณทิศเหนือของสนามบินนะครับ มีโครงการอาคาร Junction Building ให้เป็นอาคารพื้นที่ร้านค้าและก็ร้านอาหารเพื่อรองรับบริการต่างๆ ของทางผู้ที่มาใช้บริการนะครับแล้วก็มีการก่อสร้างระบบขนส่งผู้โดยสารอัตโนมัตินะครับหรือว่ารถไฟฟ้าไร้คนขับ ในช่วงอาคารผู้โดยสารหลังที่ 1 ถึงที่จอดรถด้านใต้นั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกการอัปเกรดหนึ่งที่ทำให้สนามบินดอนเมืองนั้น มีความน่าใช้แล้วก็มีประสิทธิภาพในการให้บริการประชาชนนักท่องเที่ยวมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของสนามบินอู่ตะเภาระยองพัทยานะครับ อันนี้ก็เป็นการ พัฒนาท่าอากาศยานพาณิชย์หลักที่3เป็นการพัฒนาท่าอากาศยานพาณิชย์หลักของประเทศไทยนะครับ เป็นแห่งที่ 3 ของประเทศไทยเนี่ย ยกระดับให้เป็นศูนย์กลางการบินภาคตะวันออก แล้วก็พัฒนาพื้นที่โดยรอบให้เป็นเมืองการบินภาคตะวันออกด้วยนะครับ ทั้งอาคารผู้โดยสารทางวิ่งนะครับสามารถรองรับผู้โดยสารได้ 3-5 ล้านคนต่อปี และจะให้บริการได้เต็มศักยภาพปี 2570 นะครับ ซึ่งประมาณการเอาไว้ว่าจะมีผู้โดยสารมากกว่า 5 ล้านคนต่อปีนะครับ แล้วก็ยังมีการเชื่อมโยงกับรถไฟความเร็วสูง เชื่อม 3 สนามบินนะครับที่ผ่านมาที่ได้กล่าวไว้เนี่ยทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการส่งเสริมให้เกิดพื้นที่เศรษฐกิจสมัยใหม่นะครับจากเทคโนโลยีขั้นสูงของจากต่างประเทศทำให้เกิดการขนส่งที่รวดเร็วนะครับขนส่งสินค้าที่มีมูลค่าสูง แล้วก็ส่งผลให้เกิดการจ้างงานภายในประเทศนะครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับธุรกิจการท่องเที่ยวและธุรกิจการบินอีกด้วยนะครับ